คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือน มีนาคม 2566 ของชาว คนที่เกิดในวัน พุธนะคะ คลิปนี้ของคนที่เกิดในวันพุธนั่นเองนะ มาดูกันว่าชาววันพุธนะในเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ Line Official เนาะและทักมาจองคิวกันก่อนนะคะสับสดๆกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Facebook Fanpage Facebook นะคะ Instagram Twitter TikTok นะคะมีทุกช่องทางเลยสำหรับให้ทุกคนได้เลือกเสพนะคะตามที่ทุกคนถนัดนะคะหรือว่าสนใจนะคะมีคอนเทนต์ที่แตกต่างหลากหลายออกไปนะคะอ่ะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าคนที่เกิดในวันพุธนะคะในเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกมาในเดือนมีนาคม 2566 เนาะเหมือนกับว่าอาจจะต้องอยู่กับตัวเองเยอะหน่อยหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเรื่องที่ต้อง จัดการนะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ดีเรื่องธุรกิจก็ดีอะไรต่างๆเหมือนคุณต้องทำด้วยตัวเองซะส่วนใหญ่นะหรือว่าจัดการด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องของการเงินให้เก็บเงินเก็บทองไว้เนาะในเดือนมีนาคมนะ เผื่อฉุกเฉินนะให้เก็บไว้จะดีที่สุดเลยเพราะไพ่ขึ้นพลังงานแนะนำมาแบบนี้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระวังเรื่องของอาการปวดหลังนะคะปวดบ่าปวดไหล่นะคะระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไประวังนิดนึงอาจจะไม่ได้ขึ้นพลังงานแบบน่ากลัวนะแต่ให้ระวังนิดนึงอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะปวดท้องอะไรต่างๆการเงินรายได้ทรัพย์สินอย่างที่บอกไปเลยนะให้เก็บเงินเยอะๆนะอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายนะบริหารจัดการให้ดีค่ะแล้วทุกอย่างมันจะคล่องตัวมันจะผ่านพ้นไปได้ดีถ้าไม่บริหารจัดการไว้เลยเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้มันติดขัดได้นะ ต่อมาเรื่องของ เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวค่อนข้างดีนะมีเพื่อนฝูงพี่น้องที่ค่อนข้างที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีหรือว่ามีหลักมีฐานสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้นะคะติดขัดตรงไหนเขาก็ช่วย support นะมีโอกาสที่เขาจะผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน เรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงไปขึ้นพลังงานของการทำอย่างไรได้อย่างนั้นนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะ เรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการ ดูแลรักษาของคุณด้วยนะรวมไปถึงความตั้งใจถ้าคุณตั้งใจที่จะซื้อบ้านซื้อรถนะซื้อที่ดินมีโอกาสได้อยู่นะมีโอกาสได้อยู่นะคะแต่คุณก็ต้องลงมือทำอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรัก ดูจากพลังงานลูกหลานบริวารลูกน้องค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองนะบางครั้งบางทีอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจหรืออาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรืออาจจะเป็นหนี้นะแล้วคุณต้องคอยดูแลช่วยเหลือคือเหมือนกับว่าคุณต้องเป็นที่พึ่งให้กับเขาอะนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำของใครบางคนนะหรือคู่ของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจบ้างนะพยายาม พูดคุยกันดีๆนะใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์และทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะโอเคขึ้น ต่อมาเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะปัญหาอุปสรรค อาจจะเป็นความเหนื่อยล้าของตัวคุณเนาะเหมือนกับว่าต้องแบกรับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลาทำให้บางครั้งบางทีเหนื่อยนะก็อาจจะทำให้รู้สึก เหมือนอยากพักผ่อนนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าตัวเองรู้สึกไม่ไหว พักสักครู่ก็ไม่เสียหายนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ ความรักเนาะเจาะความรักกันนิดหนึ่ง ดูจากพลังงานความรักเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่เป็นไปดังใจ ถ้าโสดอยู่ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะ มีคนเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจนะหรือว่ายังกังวลเกี่ยวกับความรักเก่าๆอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะเป็นไปได้ว่าตอนนี้มันยังคลุมเครืออยู่ก็คงยังคงมีความคลุมเครืออยู่นะแต่ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกนะคุณเลือกได้นะเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งดีๆมีอยู่รอบตัวคุณนะแค่คุณเปิดตาเปิดใจคุณก็จะเห็นมัน ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจพยายามพูดดีคิดดีทำดีต่อกันเข้าไว้ความสัมพันธ์เดี๋ยวมันดีเองนะความสำเร็จดูจากพลังงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ มีโอกาสได้ในสิ่งที่คาดหวังนะคะมีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอะไรอีกนะอาจจะเป็นในเรื่องของความชิลอะบางครั้งบางทีคุณชิลเกินคุณมองโลกในแง่ดีมากเกินไปไม่ได้บริหารความเสี่ยงอาจจะส่งผลได้เพราะฉะนั้นแล้ว เรามัดระวังนิดนึงระวังภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้ระวังเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กน้อยตกหลุมตกบ่อตกนงตกน้ำตกท่าปวดข้อไม้ข้อมือมือซ้นมือล็อกหกล้มเนาะแล้วเอามือรองอะไรอย่างเงี้ยระวังนิดหนึ่ง การงานดูจากพลังงานงานอาจจะเยอะอาจจะหนักหน่อยเนาะหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วยนะคะไม่งั้นจะเป็นลมล้มพับหรือไม่สบายได้นะคะหาเวลาให้ตัวเองพักผ่อนด้วยนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภดูจากพลังงานจะมาจากการทำงานเป็นสำคัญมีโอกาสมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานหรือมีงานทำตลอดเวลามีทำให้มีโอกาสทางการเงินเข้ามานั่นเองโชคลาภอาจจะมาจากการงานเป็นหลักนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะสุดท้ายค่ะอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นในเรื่องของความลับนะคะพยายามคิดดีพูดดีทำดีนะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามศีลธรรมแล้วคุณจะปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ระมัดระวังเรื่องนี้อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกต่อความคิดต่อจิตใจของคุณในอนาคตเป็นไปได้เช่นเดียวกันดู Oracle กันบ้างนะมีเรื่องให้อึดอัดใจบ้างนะแต่ว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเดี๋ยวมันจะผ่านไปอะไรที่ ไม่เป็นไปดังใจก็ปล่อยวางมันไปแล้วคุณจะใจสบายขึ้นนะคะ ใครที่เคย ขอพรเคยบนบานศาลกล่าวที่ไหนไว้อย่าลืมไปแก้ด้วยนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ Oracle สื่อสารมานั่นเองนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย